ฮัลโหล ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Terraria โอเค เราจะ อุ๊ย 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 เปิดมาก็กัดเลย แม่ โอเค เราจะ มาเอาชีวิตรอดก่อนนะ แต่ดูถ้าตัวปัญหาจะมาละ นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน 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 อุ้ย กัด กัด แฮะ โอเค สลามสีเขียวติดอยู่ข้างล่าง ปล่อยไปครับ ไม่ใช่ธุระของเรา เมื่อกี้ frame rate ตก สงสัยเพราะเอฟเฟกต์ไอ้นี่แน่เลย หิมะ โอเค เอ๊ะ ผมว่าตอนสร้างผมเอาสีแดง แดงปนดำแล้วนะ เฮ้ย อ๋อ ถึง โอ้ย กัด กัด นี่ คริติคอล กระต่าย ใช่ป่ะ เดี๋ยว test ก่อน กระตุกนี้ เอ้า ไม่เกี่ยว โว้ ไปเถอะ ช่าง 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 โอเค ผมว่าตอนสร้างตัวละครผม โอ้โห เปิด inventory ปุ๊บ กระตุก โอ้ เพนกวิน crafting window จะคราฟอะไรวะ ลืม เดี๋ยว อ๋อ เออ ใช่ แฮมเมอร์ ต้องการเดี๋ยวนี้เลย ไม่ใช่ดิ เอา เฮ้ย อย่างนี้ โอเค ตรงนี้ไม่มีบล็อกอยู่แล้ว ฮะ โอเค อ๋อ กบเลยแล้วกัน อ่ะ ไม่พอขุดใหม่ ขุดไม่ได้ ขุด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  โอเค ช่วงนี้ มาละ เราก็ต้อง ทำทาง โอเค ทางระดับนี้ พอได้ พอได้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เรา ปูบ้านได้ไหม เอ้า โอ้ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ลืมไปเลยว่าสร้างบ้านด้วยไม้ ไม่ใช่ดิน Wood not dirt โละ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  โละออก โละออก โอเค โละออก ถึง ประมาณนี้ โอเค เอ้ย กันไปก่อน เดี๋ยวเพื่อลืม จุดสปาวอยู่ประมาณนี้ ผมก็จะกันพื้นประมาณนี้ โอเค สลัม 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 โอ๊ย กัด โอ้ โดนกัด 3-4 ทีเนี่ย สลัมกัด โคตรเจ็บเลย โป๊ะ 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 เรียบร้อย เยี่ยม โอเค เฮ้ย หลบ หลบ มา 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 เอาอีก อุ้ย โว้โห โห เรามาเกิด ตรงน้ำเนี่ยนะ ผมว่า ช่างเหอะ เฮ้ย นอ ถึง ใช้ได้ ใช้ได้ โห เสียงเพลงนี่แบบ 8 บิต มัน ดู มีเสน่ห์นะ ไม่รู้ว่า แล้วแต่ในความชอบหรือเปล่า แต่ผมว่า เพลง 8 บิตเนี่ย แบบ 8 บิต 8 บิต โอเค เราก็ จะมา สร้างบ้านต่อกันเลย โอ้ย กระตุก ว้าว โอเค สร้างบ้าน ต่อ ผมอัด เมื่อคืนก็ เดี๋ยวอันนี้จะต่อ จากไอคลิปนั้นนะ เพราะว่า คลิปที่นี่มัน อัดตอนกลางคืน อัดตอนมืดแล้วนี่ผมว่าอัดอีกวันหนึ่ง โอ้โห มันกระตุกอะไร แน่แน่หนีหนีโอ๊ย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 เอาดิ เอาเหรอ เฮ้ยเจาะ จิ้มจิ้ม โอเค ครับท็อต